ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ได้หนูก็รู้สึกว่า เวลาที่พี่ภูมิเสียสละเวลาไปคิดว่าจะซื้ออะไรให้นุชอะอันนั้นคือมันมีค่ามาก เพราะว่าเวลาของพี่ภูมิตลอดเวลาคือคิดแต่เรื่องงาน <laughs> ทำให้เรารู้สึก ขอบคุณมากมากๆค่ะ แล้วก็ โอ๊ย ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
จริงๆแล้วนุชอาจจะคิดว่าโดนกดดันจากคลิปที่ถ่ายว่าต้องซื้อแต่ว่านี่คือผมเตรียมมานานแล้วครับก็เตรียมกับเพื่อนผมเป็นผู้ชายคนเหี้ยๆที่ชื่อเบียร์นะครับผม ที่ชอบมากินเหล้าเมาแล้วก็อ้วกในออฟฟิศของผม เราเรา เราเตรียมกันมาเราดูกันมาเป็นเป็นเดือนๆแล้วแล้วก็ ตัวผมเองก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ ไม่ได้ซื้ออะไรที่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันให้นุชหรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออของแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยมัน มันสำหรับตัวผมผมผมเองก็ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองด้วยเรารู้สึกว่าเออเราเอาเงินไปแบบไปท่องเที่ยวการโลก เอามาพัฒนาไร่ของเราบ้านดีกว่าแต่ว่าก็เข้าใจแล้วว่าผู้หญิงทุกคนก็คงอยาก อยากจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่มันเหมือนกับเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็เลยปีนี้ก็เลยเออสักหน่อย ครับไม่ต้องน้อยใจนะคุณดวงใจ
พรุ่งนี้จะขอคืนไหมเนี่ย
ไม่
ต้องต้องหมดไปขอคืนนะ ลาเล่นลาเล่น
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ